ผมมีความรักให้โปรยไป อ่า ผมมีความรักให้โปรยไปอย่ามองตาผมระวังจะโดนผมขโมยใจ อ่า ใช้คำละแบบหยาบคายเจอเคคิวไม่มีคำหรอกว่าหยาบคาย เจอเคคิวไม่มีคำหรอกว่าหยาบคายถ้าอยากคุยแข่งเลยก็กลับไปเย็ดกับกระดาษทรายนะ มึงคิดทำคิดทำสวน ไอ้ซัมมึงคิดทำสวนแต่เคคิวมันตัวใหญ่แต่ควยเล็กเท่าพี่ขี้หนูสวนไอ้เหี้ย โอเคท่านผู้ชม เราจะทำการ เล่น minecraft แล้วก็ <laughs> โอ้โหคนนั้นทำไมเป็นเก่งจังเลยเพื่อนมาได้ดิ โอ้โหผมตายตายเพราะว่าของน้อยกว่าเมื่อกี้ตีเร็วกว่า เห็นได้ชักเลย คิดทำสวน ไอ้ซัมคิดทำสวนแต่เคคิวเป็นตัวใหญ่แต่ควยเล็กเท่าพี่ขี้หนูสวนไอ้เหี้ย โอเคท่านผู้ชม เราจะทำการ เล่น minecraft แล้วก็ โอ้โหผมตาย โอเคเรามาลองตาดินนะครับผมก็ตามเมื่อกี้ก็คือผมอ่อนให้เขานะเอาจริงเอาตามตรงเลยคือผมอ่อนให้เขาคือผมไม่อยากเอาจริงไงถ้าเอาจริงก็คือแบบว่ามันจะสู้ผมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหสภาพเหมือนคนตอแหลเลยนะท่านผู้ชมเนาะ โอเค โอเคโอเคเพื่อนเพื่อนนายอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนายสีฟ้าอ้าว ทำไมนายมาแย่งเพื่อนเราอย่างนี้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 โอ้โหเจอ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 เสียง Echo Echo อะไร Echo Echo คืออะไร Echo Echo คืออะไร Ultimate Echo Echo ไม่ใช่แล้วโอ้โหนี่ท่านผู้ชมมันไม่ไหวแล้วเลยโอเคมา ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นนั่นไหมเขาเรียกว่าสตีฟนะเดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง เดี๋ยวผมจะจัดการมันเองให้โดนนะครับผม เจอคำแบบแบบหยาบคายเจอคำไม่อยากคายอ๋อ อ๋อน้อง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 ไหวหรือเปล่าน้องสาวพี่บอกแล้วอย่าอย่ามาขวางทางเพ่นะครับผมเห็นไหมมันต่อจากนี้เองนะผมว่าแล้วแล้วผมก็จะเข้าไปเอาของมัน <laughs> ไหนพี่ขอดูหน่อยซิโอ้น้องมีหมวกให้พี่ด้วยแล้วก็อาจจะมีรองเท้าแต่ชุดเกราะหนังเจอชุดเกราะเพชรผมมีแล้วแต่ขอรองเท้าก่อนได้ไหมโอเคผมมีรองเท้าแล้วอือหือ ไหนขอดูซิฮับฮับฮับต่อบล็อกไปตรงกลางแล้วเราจะผมเจอมัน ผมเจอมัน ผมเจอมันผมเจอมันมาเพื่อนมา เรามาบวกกันเลยเพื่อน นี่ไงมาไปอีกมาเฮ้ยจ้ามานี่มานี่มานี่ ว้ายชุดเกราะเพชรด้วย enchant ด้วยไหนไหนขอดูหน่อยซิไหนไหนขอดูหน่อยซิตอนนี้เหลือกี่คนไหนไหนขอดูหน่อยซิ อะจ๊บนี่ไม่ได้กินไม่หรอกน้องชาย ครับ ครับ โอเค โอ้ตรงนี้ยังไม่มีใครมากลางโอมาแล้ว ตรงนี้นี่ไงกล่องนี้อ้าวกล่องนี้ก็เปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยน้องสาวใจเย็น เจ้ากับพี่เหรอน้อง มันยากเกินจะต้านนะพี่บอกให้มา มาเออ เออ มา มามามาถามว่าทำไมผมต้องตีอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม เพราะว่า ตอนที่เราอ่าฆ่ามันได้เนี่ยเราจะได้ enchant นะฮะ ผมพูดอะไรเมื่อกี้ ขอโทษแล้วกัน ผมผิดเอง เฮ้ยเอาติด bug ติด bug โอเค ท่านผู้ชม เหมือนตาที่ผมจะชนะว่ะ เฮ้ยผมอยากได้ โอ้โอ้โห ครับ โอเค จับสอง จับสองเป็นจับสาม โอเคการันตีความชนะไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นั่นไงไอ้เจ้านั่นใช่ไหม ไอ้เจ้านั่นใช่ไหมข้าไปหาแล้วมานี่ ข้าไปหาแล้วมานี่ เฮ้ย แล้วเองจะปีนขึ้นไปทำไมล่ะเพื่อนตกมาซะดีๆ เฮ้ยตกลงมา ตกลงมาข้าบอกให้เจ้าตกลงมาจะมายิงธนูใส่ข้าทำไมแล้ว ไอ้เจ้าหนุ่ม ตกลงมา ตกลงมาเดี๋ยวนี้นะ เรามีธนูไหมโอ้เรามีธนูเรียบร้อยแล้วเพื่อนจบแล้ว มาเดี๋ยวเพื่อน แล้วมันจะปีนขึ้นไปทำไมท่านผู้ชมผมอยากรู้เนี่ย โผล่มา คือ เออ เองไม่กลับไปหยิบของแล้วเพื่อน นี่ไงผมมีตัวช่วยแล้วท่านผู้ชม ขึ้นมายิงมัน ขึ้นไปยิงมันไอ้เจ้าเบส ขึ้นไปยิงมันน้องชาย น้องชายจุดชิ้นรักของพี่เข้าไปยิงมัน แล้วเองจะปีนขึ้นไปทำไมล่ะผมอยากรู้เนี่ยเพื่อน เพื่อน ไอ้เจ้าเบสเองก็ขึ้นไปดิไอ้เจ้าเบสไอ้เจ้าเบส โดน โดน เอ้าทำไมมันยิงตกลงพื้นโดน มุมนี้ โดน ครับ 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 โดน จบเกมแล้วเพื่อน จบเกมแล้วเพื่อน เอา อะ เอาเย้ชนะท่านผู้ชมผมชนะท่านผู้ชมผมชนะนะครับผมไอ้เจ้าเบสงู เล่นเก่งเกินนะบางครั้งอ่ะผมก็เกินไป
เขาเรียกว่าสตีฟนะเดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง เดี๋ยวผมจะจัดการมันเองให้โดนนะครับผม เจอคำแบบแบบหยาบคายเจอคำไม่อยาก เอาน้อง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 ไหวหรือเปล่าน้องสาวพี่บอกแล้วไม่อยากไม่อยากมาขวางทางเฮ้ยนะครับมาเห็นไหมมันตรงนี้นะผมว่าแล้วแล้วผมก็จะเข้าไปเอาของมัน พี่ขอดูหน่อยสิว่าน้องมีหมวกให้พี่ด้วยแล้วก็อาจจะมีรองเท้าแต่ชุดก่อนอ่ะเจอชุดก่อนเพชรผมมีแล้วแต่ขอรองเท้าก่อนได้ไหม โอเคผมมีรองเท้าแล้ว ไหนขอดูซิครับครับ ไปตรงกลาง เจอเจอมัน เจอมันผมเจอมันผมเจอมันมาเพื่อนมาเรามาบวกกันเลยเพื่อน นี่ไงมามาอีกมา เฮ้ยชุดเกราะเพชรด้วย เอ็นชาด้วยไหนไหนขอดูหน่อยสิไหนไหนขอดูหน่อยสิตอนนี้เหลือกี่คนไหนไหนขอดูหน่อยสิ นี่ไม่ได้กินไม่หรอกน้องชาย ครับ โอเค โอ้ตรงนี้ยังไม่มีใครมากลางออกมาแล้ว ตรงนี้นี่ไงกล่องนี้อ้าวกล่องนี้เขาเปิดแล้ว เฮ้ย เอ้ยน้องสาวเจน เอากับพี่เหรอน้อง มันยากเกินจะต้านนะพี่บอกให้มา มามา มา มา มามาถามว่าทำไมมันต้องตีอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม เพราะว่า ตอนที่เราอ่าฆ่ามันได้เนี่ยเราจะได้ enchant นะ ผมพูดอะไรเมื่อกี้ ว่าอะไร พี่เดีย เฮ้ยเอาติดบั๊กติดบั๊ก โอเค ท่านผู้ชม เหมือนตาที่ผมจะชนะว่ะ เฮ้ยผมอยากได้ โอ้ โหย โอเค นับสอง นับสองหนึ่งนับสาม โอเคการันตีความชนะไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นั่นไงไอ้เจ้านั่นใช่ไหม ไอ้เจ้านั่นใช่ไหมข้าไปหาแล้วมานี่ ข้าไปหาแล้วมานี่ เฮ้ย แล้วเองจะปีนขึ้นไปทำไมล่ะเพื่อนตกมาซะดีๆ เฮ้ย แล้วมันจะปีนขึ้นไป ไอ้เจ้าเบสนี่ก็ขึ้นไปดิไอ้เจ้าเบส โดน ครับ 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 โดน จบเกมแล้วเพื่อน จบเกมแล้วเพื่อน เอา อะเกินนะบางครั้งอะผมก็เกินไป